สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิต้มน้ำปลาแดกสู่เบิ่งเด้อจ้ะ ต้มน้ำปลาแดกไว้กิน ไว้ใส่ตำบักหุ่งนี่ล่ะ มีหยังแหน่วะติ ใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำตาล ใส่เข้าไปเลย ต้มไว้ทาน ใส่ตำบักหุ่งนะ ต้ม เอาเป็นขวด ใส่เป็นขวดก็ดีคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าต้มอีกมันก็สินัวกว่าเนาะ กะปิเด้นี่ ใส่เข้าไปเลย กะปิใส่เข้าไปเลยจ้ะ สูตรแซ่บเลียมือนี่ สูตรแซบ สูตรแซบเลียมือ อิหยังวะติ น้ำปูเด้ น้ำปู น้ำปู ใส่เข้าไปเลย แป๊บหนึ่ง น้ำปูแล้วก็ นี่ คนอร์ บ่ต้องไปใส่หยัง ใส่แค่นี้ล่ะ แล้วค่อยเทน้ำปลาแดกลง ใส่เข้าไป หนูใส่สองเลย เบิ้ล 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 ค่อยนัว พอได้ละปึ๊บ แต่ว่าบ่มีน้ำปูก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเลยค่ะ บ่ใส่ก็ได้ ใส่หยังอีกวะติ น้ำกระเทียมดอง ใส่เลย ใส่โลด พอแค่นี้ก่อน ใส่แค่นี้ละ เกลือเกอิหยังบ่ต้องใส่ น้ำปลาอิหยังบ่ต้องใส่เด้อ นี่ ใส่เข้าไป อันกระถิน กระถินริมรั้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กระถินริมรั้วนะจ๊ะ ปลาแดกบัดนี้ อันนี้คือปลาแดกกระปุกหนูที่หนูใส่ประจำเนี่ย คือที่หนูใส่ประจำ หนูสิใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้หนูสิเทรวมกันใหม่ ต้มใหม่อีก แต่ว่าบ่ต้มใหม่ก็ได้ แต่ว่าหนูสิต้ม เพราะว่ามันหลายยี่ห้อซะเหลือเกิน ผู้ใดมีบักนัดก็ใส่บักนัดก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่ามันมีบักนัดเก่าหนูอยู่ หนูใส่เข้าไปโลด นัวหลาย ใส่เข้าไปละ ใส่ใบอิหยังเกาะ ใบเตยก็ได้เด้อ ใบเตยก็แซ่บ ใส่ใบเตยก็หอม แต่บ่ต้องใส่บักขามเปียก มันปรุงรสยาก ปลาแดกยี่ห้อหยังก็ใส่เข้าไปเลย แต่ว่ายี่ห้อนี้ก็แซ่บอยู่ ยายอันนี้นะ เหงื่อใส่สิ้น ใส่เข้าไปเลย ถ้าเราต้มอีกเทื่อหนึ่งมันสิอยู่ได้โดน รสชาติมันสิอยู่ได้โดนกว่า นี่ก็แซ่บนี่แม่บุญล้ำนี่ ใส่แม่เหรียญแม่บุญล้ำนี่ แซ่บ แต่เจ้ามักอันรสชาติใด แต่ว่าอันตัวนี้มันอยากเค็มๆหวานๆเนาะ กว่าก็ใส่เข้าไป บ่ใส่คนอร์หรือบ่ใส่อิหยังก็ได้ เพราะว่าในปลาแดกมันนัวอยู่แล้ว ใส่เข้าไปเลยจ้า มันต้องต้มอีกเทื่อนึงค่อยแซ่บ แต่ว่าบ่ต้มอีกเทื่อก็ได้ดอกนะ แล้วแต่คนมักนะคะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปตั้งไฟบัดนี้ แค่นี้ล่ะ ไปตั้งไฟ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนตั้งไฟ ไป บัดนี้พอมันเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ลดไฟลง ก็คนๆๆๆ กะว่าเนี่ย อิหยังก็ ใบกระถินนี่ มันโอเคเฮาแล้ว เฮาก็พอปรุง แล้วก็ถ้าให้มันเย็นแล้วก็ใส่อันนั้นเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ เรียบร้อยละ นี่ บักนัดก็แต่เทื่อก่อนพุ้นละ ต้มใส่นำกันเลย ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ละ ถ้าให้มันเย็นบัดนี้ค่ะ ก็ใส่กล่องไว้เลย ใส่กล่องไว้ แล้วก็ใส่กระปุก ใส่ขวดก็ได้ ก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาตำ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ ชิมรสก่อนค่อยมาใส่น้ำปลาทีหลัง แล้วละเด้ นี่เด้ เลิศบ่ล่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ